มื้อนี้น้องเจบ้าวิวก็ต้องขอตัวลาก่อนเด้อครับเด้อต้องฝากไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับสิมาใหม่ตอนแลงๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมช็อปออนไลน์ให้น้องเจมส์ด้วยครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องเจในการเป็นครีเอเตอร์พ่อค้าออนไลน์ด้วยครับเด้อน้องเจก็สิเฮ็ดอยู่ซุอย่างซุแนวล่ะครับที่มันได้เงิน <laughs> ลาเด้อครับเด้อ
เจ้ มึงเฮ็ดหยัง ไลฟ์สดเฮ็ดลงเฮ็ดเลี้ยวอีกแล้วติ กูว่ามึงพอซะกูอยากอายแทนมึงว่ะ
อยากอายหยังเพื่อนกูบ่ได้ไปเฮ็ดให้ไผเดือดร้อน ไผบ่มักกูก็เลื่อนผ่านไผมักก็เบิ่งกูต่ออีกอย่างอะนะ กูกำลังสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เพื่อน
มึงเฮ็ดจั่งซี้มึงได้เงินแล้วบ่เพื่อน
บ่
นั่น
ถ้ามันได้กันง่ายๆเขาก็สำเร็จกันเบิดบ้านเบิดเมืองแล้วติเพื่อน อีกอย่างกูก็พยายามไปหลายๆทางมันต้องได้จักทางล่ะกูว่า
ไว้ส่ำเฮามึงสิฟ้าวไปไสขอพ่อขอแม่ตอบค่อยง่าย
โอ้ยอันใดแบ่งเบาเพิ่นได้ก็แบ่งเบาเด้อเพื่อน ขออย่างเดียวมันคือสิคือ ไปล่ะบ่อยากเว้านำมึง
เดี๋ยว มึงสิฟ้าวไปไส
ก็สิไปหาเฮ็ดเวียกตั่ว
มึงสิไปเฮ็ดเวียกหยังตอนนี้ มึงบ่ฮ้อนบ่
กูบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดมึงสิให้พ่อกับแม่กูบ่ไปเฮ็ดเพิ่นก็ฮ้อนเป็นคือกันตั่ว
เดี๋ยวนั่งคุยนำกูก่อน กูอุตส่าห์ตื่นแล้วฟ้าวมาหามึงเลยเดะนี่
มีหยังก็ฟ้าวเว้ามากูสิฟ้าวไปเอาควายกินน้ำ
มึงรู้จักคนนี้บ่ เขาชื่อติ๊กอยู่บ้านหนองยางมึงก็เคยเห็นตั่ว
อืมแล้วมีหยัง
กูว่ากูมักนางว่ะเฮ็ดจั่งใดวะให้เขามามักกูนางในฝันกูเลยเด้อมึง เป๊กเป๊ก
กูสิรู้บ่กูบ่แม่นเขา
เอ้าบักนี่กูมาขอคำแนะนำจากมึงเลยเดะนี่
กูบ่รู้เพื่อน แล้วมึงคิดว่านางในฝันของมึงอะเขามักแบบใดล่ะ กูหนีไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานดีกว่า
โอ้ยบักบ่มีหัวใจ
เฮ็ดแนวที่มันได้เงิน
เฮ้ยนางในฝันวะ เอ้ยมักแบบใดวะ แต่งตัวแบดๆอะ หัวเจ้มึงยังขับเวฟร้อยอยู่บ่ ตอนไหนผู้สาวสิมาซ้อนท้ายมึงนี่ ต้องขับ PCX คือกูนี่พ่อกูออกให้มื้อเช้านี่
ก็กูขับไปเรียนกูบ่ได้ขับเอาเท่ พ่อมึงคือออกให้ คือจั่ง PCX คันละเป็นแสนเลยบ่แม่นบ่
พ่อซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาให้นะ ผมบ่อยากได้คันนั้นล่ะ
พ่อเสียเงินมาแต่ไสล่ะลูก คันเก่าคือยังขับได้อยู่
มันก็ขี่ได้อยู่ แต่มันบ่เท่แหมพ่อ
มันบ่เท่แนวใดล่ะลูก
มันบ่เท่ข้อยบ่อยากเป็นบ่าวเวฟร้อย ซื้อคันใหม่ให้ข้อยแหน่
เสียวคันใดอีก พ่อบ่มีเงินน่ะ
ก็ได้ ถ้าพ่อบ่ซื้อให้ ผมสิเซาเรียน ผมสิบ่ไปโรงเรียน
บ่เฮียนจั่งใดใหญ่มาสิเฮ็ดหยังเป็น
ก็ซ่างถ้าพ่อบ่ซื้อให้ผมสิเซาเรียน เป็นแสนหยังมึงบ่มีเงินก็ออกได้ เขาแถมฮอดหม้อหุงข้าวพู้น ซั้นกูไปก่อนละขับรถเท่ๆจั่งซี้ สาวในฝันกูคงสิใจอ่อนแน่ล่ะ
เออถ้ามึงสมหวังกูก็ดีใจนำสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องเจ้เบ้าวิวคือเก่าเด้อครับเด้อสิมาไล่สดขายเสือขายผ้าโอ้ยเสือตกนะครับ หาเงินค่าเหล่าเรียน นี่นะครับ ราคาตัวนี้50 บาทนะครับเด้อ ส่วนนี่ข้างหลังหมองนี้นะครับ จะเป็นคอลเลกชันใหม่นะครับจะอยู่ที่ราคาประมาณ70 บาทนะครับเด้อกับมาซื้อกันได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ไผ่หม้อมา ขออนุญาตไปคุยกับหมูแบบนึงนะครับเด้อเดี๋ยวผมมานะครับ
เจ๊ซอยกูแหน่กูเดือดร้อนอีหลีว่ะ
อีหยังอีกให้กูซอยหยังอีก แล้วผู้ใดนั่นข้างหลัง
เออละปัญหากู นั่นผู้สาวที่กูเพิ่งคุย กูว่าจะพาเขาไปเที่ยว แต่กูบ่มีเงินเลี้ยงเขาว่ะ กูขอพ่อกูแล้ว แต่พ่อกูบ่มีเงินว่ะพ่อกูเอาเงินไปเสียค่ารถเบิดล่ะ กูว่าสิมายืมเงินมึงไปเลี้ยงข้าวเขาแหน่วะ
อ๋อ100เอามาคืนนำ
โอ้ย100มันสิพอหยังเพื่อน กูขอ500ซะ
กินข้าวหยังมันสิพ่อหาลอย
เออน่ะเด็กน้อยอย่างมึงอย่าหูหลายเอามามา
เอามาคืนกูนำได้มึง
เออ อีก2-3มื้อเดี๋ยวกูเอามาคืนเพื่อน
โอ้ แล้วมึงก็มาถ่ายอีก2-3 มื้อจะค่อยพาเขาไปเที่ยว ไม่อยากจะนำเงินกู
ไปไปไปมึงไปแหละซุนมึงไปละกูไปละกูไปละไปละซุนมึงซะ
โอ้ขอโทษนะครับที่ให้รอครับ เดี๋ยวมันนี่น้องเจ้เบ้าวิวนะครับไม่เสือครับ นี่นะครับเด้อ คอลเลคชันใหม่ครับ70 บาทครับผมต้นละ70 บาทนะครับเด้อเขามาแวะอุดหนุนน้องเจ้เบ้าวิวนะครับเด้อ
อ้ายพาน้องมาหยังนี่
เอ้าใส่น้องว่าจิ้นเสร็จแล้วเราสิไปต่อกัน กันนี่ไงป่าอ้อย
ในความคิดน้องมันบ่แม่นจั่งซี้แบบนี้มันคันคาย พาไปหม้องที่ดีๆกว่านี้บ่ได้บ่หม้องที่มีเตียง มีเครื่องทำน้ำอุ่นนั่นแหม
ก็อ้ายเลี้ยงชาบูน้องอ่ะอ้ายก็เลยบ่มีเงิน
แค่ชั่วคราวก็บ่มีเงินซั้นบ่ปานนั้นเฮ็ดโตปานคนรวย ถ้าอ้ายจนปานนี้ ก็พาน้องกลับ แล้วเราก็เลิกกัน น้องเบิดอารมณ์แล้ว
ได้ถ้าสิเลิกก็ได้ แต่ อ้ายขอน้องก่อนอย่างหนึ่งได้บ่ เป็นจั่งใดมึงเมื่อยอยู่บ่
นี่บ่เรื่องมึงสิขอกู
เออนี่ละย้อนมึงว่ากูจนหลายสุกไป สุกเร็วๆนี่ ฟ้าวกลับอยู่บ่นี่ไป กลับเร็วกับฟ้าวสุก โอ้เจได้ยินข่าวว่าเรียนจบแล้ว คือบ่แวะมาหาหมู่เลยวะ
โอ้ยว่าจะเขาไปหาอยู่แต่ช่วงนี้บ่ค่อยว่างเลย
อู้ เรียนจบมาล่ะ มีบ้าน มีรถเนาะ กูให้จบแค่ม.6 คงสิบ่มีวาสนาคือมึงดอก
กูสิได้ซุมื้อนี้ก็บ่ได้ง่ายดอกเพื่อน กูต้องเสียสละเวลาเล่นของกู เพื่อไปเฮ็ดงาน กว่าสิได้ขนาดนี้ แล้วมึงคือได้หยังมาล่ะ บ้านมึงมาบ้านกูก็ใกล้อยู่เด้เพื่อน
อ๋อพ่อ รถผมไปไหนใครเอาไป
ไฟแนนซ์เขายึดไปแล้วลูกพ่อบ่ได้ส่งมาหลายเดือนแล้ว
เอ้า พ่อคือให้เขาเอาไป พ่อคือบ่ส่งงวดเขา แค่เดือนละ2,000เอง
เสพอหามาใช้ทุกเดือน ตัวเคยซอยพอหาบ่ กูให้มึงเรียนมึงก็บ่เรียน
แค่ม.6ก็พอละตัวพ่อ และอีกอย่างเฮากับพ่อมาเป็นปีพ่อสิให้เขายืมไปง่ายๆแบบนี้เลยบ่
เขายึดไปซื่อๆก็ดีติ ค่าซึกล้อค่าติดตาม นี่ เกือบเครื่องแสนพุ่น มึงหาใส่เองเด้อ
สู้ต่อไปเพื่อน กูบอกหยังหลายบ่ได้ดอก
มึงกับพี่ที่กูนำมันล่ะ เออ ว่าแต่มึงลงมาบ้านมึงสิมาอยู่เลยบ่
ก็ว่าสิมาอยู่เลยนั่นล่ะ ลงมาขอเมียแถวบ้าน
ฮะ มึงสิมาแต่งงาน มึงสิแต่งงานกับไผมึงคือบ่บอกกูแหน่
วิ กับผู้สาวในแถวบ้านเฮานี่ล่ะเพื่อน
ไผวะ มึงไปแอบมีตอนใดวะ
ไอ้เจ้สิไปได้ละบ่พวกเฮานัดร้านชุดแต่งงานไว้เด้อสายใด
เอาเจ บ่แม่นน้องติ๊กบ่นะ
แม่นไอ้อ้อมบ่นี่จำบ่ค่อยได้เลย สั่นเดี๋ยวเขาไปถ่ายอยู่รถเด้อเธอ ถ้าคุยกันแล้วก็ฝากไปเด้อ
เจบักเพื่อนรัก มึงคือหักเหลี่ยมกูโหดแท้มึงไปจีบน้องติ๊กสาวในฝันกูตอนใดวะ
กูบ่ได้ไปจีบเขาก่อน
เออ ผู้สาวเห็นหยังเนาะครับ
อันเฮ็ดการบ้านอยู่
พอไดเนาะ
ข้อนี้อันอายพ่อเฮ็ดเป็นบ่
อืม
ข้อนี้
พอได้อยู่ กว่า-18แล้วเราก็เอา3ตัวเนี่ยมันติดลบอยู่เราก็ต้อง ย้ายมาฝั่งนี้มันก็จะกลายเป็นบวก ก็จะได้-18บวก3เรามันต้องเฮ็ดจั่งใด x จั่งสิเหลืออยู่ตัวเดียว เราก็ต้อง ย้าย3 3อ่ะ จากคูณมันจะหาย้ายมาเป็นหาร จะได้-18บวก3หารด้วย3
ไอ้เจ้
ไผนี่
อันติ๊กเองคนที่อ้ายสอนการบ้านนั่นแหม อัน เห็นอ้ายเฮ็ดวิดีโอยอดวิวหลายขายของก็เก่ง
บ่หลายดอกครับเพิ่งเฮ็ดได้3-4 เดือนเอง
อ้ายพอว่างบ่ว่าสิให้อ้ายมาสอนขายของออนไลน์แหน่
อืม
อ้ายคือสิบ่ว่างดอกบ่เป็นหยังซั้น
ก็พอว่างอยู่ครับ แต่โตต้องมาหาอ้ายอยู่เรือนเดะ อ้ายจั่งสิสอนได้ถูก
ตัวนี้ก็ ราคา150 บาทค่ะ พอได้บ่
ก็พอได้อยู่ นี่เด้อครับ อก54นะครับความยาว27คือเก่านะครับแต่กิ่ง นี่ครับน้องติ๊ก เมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใดดอก
ยังมาตัวกูหลายน้ำหนายังมึงบอกเขาสิมาจีบมึงก่อน อุตส่าห์กูออก PCX นั่งโด่งๆ เขายังโมเนียมกูเลย
มึงจำไว้เด้อเพื่อน มึงอย่าไปเสียเงินเพื่อตามหาสาวในฝันของมึง นั่นมันนิสัยของเด็กน้อยแต่มึงต้องเฮ็ดตัวให้มั่นคงมีเงินเพื่อเป็นผู้ชายในฝันของสาวๆ ผู้หญิงดีๆเขาอยากมีผู้ชายที่มีอนาคต ส่วนผู้ชายที่อยากมีอนาคตเขาก็อยากมีผู้หญิงที่พร้อมสนับสนุนและสิสู้ไปนำกัน หาโดนอยู่บ่เธอ
บ่ดอก
เอ้าแล้วเธอคือมาถาในรถล่ะ
สิขายจั่งใดกุญแจอยู่นำเธอ
เอาบ่
เออเตี้ย
ขึ้นรถขึ้นรถ